สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หมีโคราชจะมาอ่านคำบัญชีพื้นฐานบทที่สามนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ซัด อ่านว่าซออะดอซัด ซิ่ง อ่านว่าซออิงอซิงซิงไม่เอกซิ่ง ซึ่ง อ่านว่าซออึงอซึงซึงไม่เอกซึ่ง ซื่อ อ่านว่าซออือซือซือไม่เอกซื่อ ซุก อ่านว่าซออุกอซุก แซง อ่านว่าซอแองอแซง แซะ อ่านว่าซอแอะแซะ ดง อ่านว่าดอโองอดง ดัก อ่านว่าดออะกอดัก ดับ อ่านว่าดออะบอดับ ด้าน อ่านว่าดออานอดัน ดันไม่โทด้าน ดาบ อ่านว่าดออาบอดาบ ได้ อ่านว่าดออายอได้ ได้ อ่านว่าดออายอได้ได้ไม่โทได้ บ๊ายบายค่ะ พี่หมีโคล่าไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ